สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับผมโอ้โห Wi-Fi ผมก็หน่วงนิดนึง วันนี้ ผมเพิ่งเห็นได้ข่าวมาก่อนเริ่มไลฟ์ช่วงประมาณ ทุ่มครึ่ง เน็ตมีปัญหากันบึมเลยนะครับ ทั้ง AIS ทั้ง Tree Broadband ผมไม่รู้ค่ายอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ AIS เนี่ยโดนบ่นเยอะที่สุดเลยนะครับมีคนเปิดประเด็นเรื่องเน็ตมานะก็สวัสดีทักทายนะครับ เมื่อการ์ดจอไม่ได้มีไว้ขายคนเล่นเกมอีกต่อไปนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์ผมก็ต้องบอกว่า ทั้งรู้สึกดีใจแล้วก็ทั้งรู้สึกเศร้าใจหลายๆอย่างนะครับผมโคตรสวยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถามกันก่อน ใครใช้อินเทอร์เน็ตค่ายไหนแล้วเน็ตล่มเน็ตใช้ไม่ได้กันบ้างไหมตอนนี้ คือหลายๆคนเน็ตล่มเยอะมากนะครับผมวันนี้เนาะก็ AIS ตอนนี้ที่บ้านผมใช้ AIS ยังปกติดีไม่มีปัญหาอะไรไลฟ์สัญญาณเน็ตก็ยังออกได้ปกติ แต่ผมเห็นหลายคนบ่นกันเยอะมากๆนะครับผม ก็ทักทายกันนะครับผมเดือดกันเลยทีเดียว ก็สำหรับวันนี้ผมมี rig สำหรับการขุดเหรียญ ETH หรือพวก EOG EGA E อะไรสักอย่างนี่แหละ มารีวิวกันนะครับ ซึ่งเขาเป็นร้านขาย rig ฝากมาส่งให้เนื่องจากว่ามีลูกค้าใครก็ไม่รู้ อันนี้ใครเป็นเจ้าของเครื่อง มีคนดูไหมครับ เจ้าของเครื่อง <laughs> คือผมแอบตกใจมากว่า นี่พี่ซื้อไปขุดเหรียญจริงใช่ไหม แล้วร้านเขาก็จัดให้ได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ คือเป็น rig ที่สวยงามที่สุด เป็น rig รุ่น limited เป็น rig ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ว่าได้นะครับ 2B กระตุก AIS มีปกติเสียดายใบสวยๆครับ ได้ 3080 กันดั้มมา 47,000 จริงเหรอ 47,000 ผมขอซื้อต่อ 50,000 ครับ โอนสด ฉลามแทะสายใต้ทะเลเหรอสำหรับการ์ดแบบนี้นะครับ ให้ถอดออกเหลือ PCB แล้วสั่ง custom water block ดีกว่า ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบเนาะแล้วแต่ความชอบ มาเรามาดูกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย พอดีผมรู้จักกับร้านอะไรนะเทียเทม <laughs> ชื่อร้าน TertiumIT นะครับ ชื่อร้านอ่านยากมากเลย เขาเคยส่งเมาส์หรือว่าส่งพวกคีย์บอร์ด Ducky มาให้ผมรีวิวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วร้าน TertiumIT นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เขาบอกว่าเขามีอีกธุรกิจหนึ่งก็คือขาย rig ขุด BitCoin rig สำหรับขุด ETH นะครับ เขาก็เลยมีลูกค้าอยู่หนึ่งท่าน อยากจะประกอบ rig เอาไว้ขุด หรือเอาไว้เน้นความสวยงาม ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เอาซะแบบอลังการยันสายถักกันเลยทีเดียวนะครับ แคทไม่มีปัญหาถูกจังใบละแสนซื้อตอนการ์ดราคาลงพอดีครับพี่นพอ๋อโหถ้าได้ใบตอนหน้าถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ก็สำหรับ rig ในวันนี้ จัดเต็มมากนะครับ ผมให้ดูก่อนเลยแล้วกันไหนๆเข้ากันมาเยอะแล้ว สวัสดีครับนี่เลย rig เครื่องนี้นะครับ มูลค่า 550,000 บาท คุณฟังไม่ผิดนะครับ หมดหนี้ 550,000 บาท ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ 1 นี่ครับ การ์ดจอ Limited Edition ลายกันดั้มนะครับ การ์ดจอ Limited Edition ลายกันดั้มครับ ที่เขาหากันยากนักหากันยากหนา แต่ที่นี่มีนะครับ แต่ที่นี่มี ปรับไฟ RGB ได้ มีการเติมลูกเล่นเข้าไปอีกนิดนึง ด้วยสายถักครับ อุ้ย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อสายถักโดนพัดลมโอ้ผมกลัวเลยเนี่ย เครื่องละ 550,000 เลยนะครับเครื่องนี้ก็มีสายถักด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนี่ก็จะมี 1 2 3 4 5 นะครับโดยสีสายถักเขาก็ทำออกมาให้รับกับการ์ดจอกันดั้มนะครับมีคนถามว่าขุดกี่วันคืนทุน สำหรับเครื่องนี้นะครับแรงขุดเนี่ยที่ผมลองขุดอยู่นะครับตอนนี้นะครับแรงขุดที่ผมลอง test ขุดอยู่นะครับมีแรงขุดอยู่ที่เท่าไหร่วะ เปิดให้ดูสดๆเลย 485 mH นะครับมีแรงขุดอยู่ที่ 485 mH ซึ่ง ผ่านการ ลดไฟ ทำการ overclock แล้วนะครับ rig นี้กินไฟอยู่ที่ประมาณ 1,200 วัตต์ 1,100 วัตต์สำหรับการ์ดจอแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอีกนะครับรวมเป็นประมาณ 1,200 บาทนะครับ 1,200 วัตต์ไม่ใช่200 บาทนะครับเท่าไหร่ครับเครื่องนี้ 550,000 นะครับผมใครที่เข้ามานะครับช่วงนี้มีใคร หาธุรกิจใหม่มาทำธุรกิจการขุดบ้างไหมนี่ส่วนตัวผมก็ขุดเหมือนกันนะแต่ว่า rig ผมก็ไม่อลังการขนาดนี้อันนี้คือแบบงานประกอบดีมากงานประกอบสวยมากนะครับกระตุกครับ rig ไฮโซตัวกันดั้มทุกตัวเป็น non LHR มาใช่ไหมครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็แรงขุดประมาณ500ผมตีไป500แล้วกัน485นะครับแรงขุดประมาณ500ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า จะมาบอกว่าไงดีอะ จะได้วันละกี่บาทแต่ถ้าเท่าที่ผมลองคำนวณดูนะครับ ไม่ถึง 2,500 บาทไม่ถึง 2,500 บาทต่อวันนะเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยมีแรงขุดอยู่ที่1กิก ถ้าขุดเหรียญ ETH นะครับถ้าขุดเหรียญ ETH ด้วยแรงขุด1กิกเนี่ยจะได้วันละประมาณ80 ดอล8 3 24 2,400 เครื่องนี้500 MH หาร 2,400 ก็น่าจะประมาณวันละ 1,200 ถึง 1,300 บาทโดยประมาณนะครับ 1,300 บาทต่อวันโดยประมาณ มันตกกี่บาทอะมันตกกี่เดือนละกี่บาทแป๊บหนึ่งผมขอคำนวณกันอันนี้คำนวณสดเลยนะคือบ้านผมมีแรงขุดอยู่1กิกผมก็เลยลองเทียบได้ง่ายๆนะครับ 1,300 บาทคูณ30 เดือนละ 39,000 นะครับคูณ15 เดือน 580,000 1,300 บาทเดี๋ยวกันนะ คูณ30 วัน แล้วก็คูณ17 เดือนพอ เฮ้ยไม่ถึงนี่ 1,300 บาทคูณ30คูณ14 14 เดือน คุณจะได้เครื่องนี้ฟรีนะครับผมจะไม่ใช้คำว่าคืนทุนนะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับทุกครั้งที่ผมรีวิวอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการขุดนะครับ 360,000 บาทต่อเดือน คุณจอเจียวจ้าวครับ อันนี้ใครวะเนี่ยคุณจอเจียวจ้าวถ้าสมมติเครื่องนี้ได้เดือนละ 360,000 นะครับ ผมสั่งซื้อเลยครับ100 เครื่องครับเดี๋ยวผมหาเงินมาจ่ายสดเลยครับ ไม่มีทางเลยที่ได้เดือนละ 360,000 นะครับเครื่องละ 550,000 ขุดได้เดือนละ 360,000 รวยเกินพอดี ขุดเสร็จแล้วเอาเหรียญบิตคอยน์ไปแลกเป็นเงินได้เลยเหรอครับใช่นะครับ LHR ขุดได้ 100% หรือเปล่าตอนนี้อยู่ประมาณ 70% นะครับผมก็ผมบอกก่อนนะครับราคาที่วันนี้ผมคำนวณเนี่ยประมาณ14 เดือนคุณจะเท่ากับว่าได้เครื่องนี้ฟรี1 ปีนิดๆเร็วไหมผมถือว่าเป็นการลงทุนที่เร็วมากอนาคตอาจจะได้วันละ 1,400 1,500 1,600 ก็เป็นไปได้นะครับเพราะราคามันแกว่งขึ้นแกว่งลงหรืออาจจะคืนทุนช้ากว่านี้ ก็เป็นได้ขึ้นอยู่กับจังหวะราคานั้นๆ ผมมองว่าการลงทุนซื้อเครื่องขุด1เครื่อง เป็นการลงทุนที่ มีความเสี่ยง น้อยกว่า การเทรดเหรียญนะครับและผมก็พูดตรงๆนะครับว่า ใครที่อยากจะซื้อขุดผมไม่ได้ห้าม ศึกษาให้เข้าใจดีก่อนนะครับอย่างแรกเลยต้องลองรู้ก่อนว่าการขุดมันคืออะไรการซื้อขายมันคืออะไรนะครับและถ้าอยากขุดจริงๆก็ลองปรึกษาร้านดูนะครับซึ่งร้านวันนี้ที่เขาส่งมาให้ผมครับนี่เลยหน้าถอดมาเล่นเกมสักอันจริงๆครับ ดูที่โลโก้ตรงนั้นครับ นี่คือร้าน TertiumIT นะครับก็ขอขอบคุณร้าน TertiumIT ด้วยนะครับผมที่เขาส่งเครื่องนี้มาให้ผมทำการรีวิวนะครับที่เขาส่งเครื่องนี้มาให้ผมทำการรีวิวนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับขอขอบคุณด้วยก็ใครสนใจก็ติดต่อเอาละกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเครื่องนี้มีสเปคอะไรกันบ้างบอกก่อนเครื่องนี้เขาประกอบเอาเท่เขา ไม่รู้เหมือนกันจะเอามาทำไมแรมแบบอย่างนี้นะครับผมพี่เอาเงินมาจากไหนมาซื้อ rig ครับ rig นี้ไม่ได้ rig ของผมนะครับ rig นี้ก็เป็น rig ของลูกค้าที่เขาสั่งประกอบแต่ว่าส่งมารีวิวก่อน1ครั้งนะครับผมมาตัวแรมครับเครื่องนี้นะครับเขาจะใช้แรมอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นตัว Corsair Vengeance นะครับจริงๆแรมในการขุดเนี่ย4 กิกเพียงพอแล้วนะครับ8 กิกนี่เกินพอนะครับแต่เครื่องนี้เขาใส่เป็นแรมแบบ Dual Channel 16 กิกนะครับแล้วก็ตัวเมนบอร์ดน่าจะมองไม่เห็นนะครับเป็นตัว ASUS Z490 Z270 พูดผิด Z270 นะครับเป็นเมนบอร์ด Z270 เนาะก็เมนบอร์ดตัวนี้มันรองรับในการเสียบการ์ดได้ตั้ง7ใบนะครับแต่ว่าตอนนี้เครื่องนี้รองรับ5ใบนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ power supply นะครับ เขาใช้ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ 2 ตัว 1,000 วัตต์นะครับ เป็น Power Corsair 1,000 วัตต์ 2 ตัว เชื่อแล้วว่าเครื่องนี้ประกอบเอาเท่จริงๆ ก็คุณลองคิดดู เครื่องขุด Bitcoin เนี่ย อย่างแรกเลยนะ ผมไม่เคยเห็นใครใช้สายถักครับ แต่เครื่องนี้สั่งทำสายถัก สายถักเนี่ยแพงนะ ถ้าผมตีมูลค่าคร่าวๆนะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยเอาแบบงานเกรดไม่ดีนะ แต่ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าสายถักงานเกรดค่อนข้างพรีเมียม อันเนี้ย1การ์ดใช้ 3 ชุด ชุดหนึ่งผมตีแบบโคตรถูกเลยนะ 600 บาท 6 38 1การ์ด1,800นะครับ ผมตีกลมๆ 2,000 แล้วกัน 212 224 236 248 250 ค่าสายถักเครื่องนี้ประมาณเกือบหมื่น ตีต่ำๆนะ ประมาณเกือบ 10,000 บาทนะครับสำหรับค่าสายถัก ไม่ใช่หลายพันนะครับ น่าจะเป็นหมื่นนะครับ น่าจะเป็นหมื่นเลยสำหรับสายถักตัวนี้นะครับ สายถักแพง แล้วเป็นสายถักสั่งทำพิเศษ ถ้าสมมุติคุณดูดีๆนะครับ สายถักตัวนี้จะมาตั้งแต่การ์ดจอเข้า power supply เลยนะครับ แล้วก็มีตัวที่เรียกว่าตัวล็อกสาย ผมไม่รู้เหมือนกันว่านี่งานของร้านใคร แต่แบบว่าสวยมากสำหรับตัวสายถักนะครับ ก็ TertiumIT นะครับ ร้านนี้ก็เขาสั่งมาประกอบ ใครอยากได้แบบเน้นสวย เน้นขุดคุ้มค่า เน้นอะไรต่างๆ ก็มีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่170,000กว่าบาทนะ170,000 175,000เนาะ RTX 2060 ปรับพัดลม 75 ความร้อน 55 แบบนี้ดีไหม เหลือๆครับ ชุดนี้จบที่ราคาเท่าไหร่ ชุดนี้สเปคอยู่ใต้ description นะครับ ราคาเครื่องนี้ 550,000 บาท ขุดแรงแค่ไหน ชมครับ มองไม่เห็นกันใช่ไหมครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ไม่มีใครเห็นแน่นอน ผมก็เลยจะหยิบโน้ตบุ๊กมานะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ผมขุดเนี่ย ผมจะใช้ตัว OS ที่เรียกว่า Having OS นะครับ Having OS เนี่ยข้อดีของเขาคือมันสามารถควบคุมเครื่องขุดที่ไหนก็ได้ เพียงแค่มีคุณคอมพิวเตอร์ PC มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เข้าเว็บไซต์แล้วก็คุมได้นะครับ ดังนั้น rig จะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจริงๆ ร้านเขาจะเซตให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขุด ETH ใช้ Windows ขุด หรือว่าจะใช้ Simple Mining ในการขุดนะครับ เขาก็จะมีแฟลชไดรฟ์แถมมาให้ เสียบปุ๊บใส่เลข wallet ขุดได้ทันทีนะครับ ผมว่ากู้เงินมาซื้อไม่น่าคุ้ม 14 เดือนนะครับ นับจากราคาเหรียญวันนี้นะครับ 14 เดือน แต่ถ้าไปขุดเหรียญอื่นอาจจะเหลือ 12 เดือน ซึ่งผมตอบให้ไม่ได้นะครับ ค่าไฟเดือนหนึ่งเท่าไหร่ ลองดูคำนวณในนี้แล้วกันนะครับ จริงๆ ที่บ้านผมจะมีอยู่ประมาณ 4-5 rig มันก็ไม่ใช่ 4-5 rig นี่3 rig แต่ก็ 4-5 เครื่องนะครับ ก็จะมีเครื่องอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมลองเซตอยู่นะครับ เป็นเครื่องกันดั้มนะครับ เครื่องกันดั้มก็คือเครื่องตัวนี้นะครับ ผมลอง run มาแล้ว 20 กว่านาทีนะครับ ใช้ไฟที่หลายๆคนถามนะครับ กินไฟที่ 1,150 วัตต์ รวมอุปกรณ์อื่นๆ everything ก็ประมาณ 1,200 วัตต์นะครับสำหรับเครื่องนี้ นี่เลยเข้าไปดูเครื่องกันดั้มกันครับ ตอนนี้ก็คือขุดอยู่นะครับ การ์ด 3080 หลายๆคนจะชอบถามนะครับ กินไฟเท่าไหร่ แรงขุดเป็นอย่างไรอะไรบ้างนะครับ ก็ ใบละ 230 วัตต์ด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นการปรับแต่งตั้งค่าแล้วนะครับผม ถ้าสมมุติไม่ได้ปรับแต่งตั้งค่า มันมีกด reset default ไหม แป๊บหนึ่ง อันนี้คือล็อกไว้ให้มันกินไฟแค่ 230 วัตต์นะครับ อันนี้มันต้องปรับจูนนะครับ ไม่งั้นมันไม่ได้กินไฟที่ 230 วัตต์นะครับ บ้านพี่มีไฟฟรีนะ ผมบอกเลยนะครับ บ้านผมเนี่ยโซลาร์เซลล์ผลิตได้แค่วันละ 20 กว่าหน่วย แต่ค่าไฟบ้านผมวันละ 100 หน่วย ดังนั้นไฟไม่ฟรีนะครับ ถ้าผมอยากจะได้ไฟฟรี ผมต้องมีโซลาร์เซลล์ประมาณ 20,000 วัตต์ ถึงจะเพียงพอต่อการขุดของผมณตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ 5,000 วัตต์นะครับ ต้องเพิ่มอีก 15,000 วัตต์ถึงจะเพียงพอนะครับ ก็ใช้ไฟค่อนข้างเยอะสำหรับการขุดใครที่ใจนี่ตรวจสอบไฟบ้านด้วยนะครับ ไม่งั้นไฟจะเกินไม่เพียงพอนะครับ พี่นพครับ ถ้าผมขุดผมสามารถหาแลกกับใครได้บ้างครับ เพราะผมอายุยังไม่ถึงสมัคร Bitkub เลย อันนี้อาจจะต้องหาบัญชีคนอื่นฝากขายนะครับ แต่ถ้าสมมุติใครที่อยากได้ก็ ถ้าใครอายุถึงแล้วก็สมัคร Bitkub มันขายเป็นเงินไทยบาทได้เลยนะครับ ไม่แนะนำให้กู้เงินมาทำนะครับ ใช้เงินเจี๊ยบๆเท่านั้น ถูกต้อง การขุดมีความเสี่ยงนะครับ ไปศึกษากันดูดีๆนะครับ ไปศึกษากันดูดีๆ ขอร้านสายถักหน่อยครับ เพิ่งมา นั่นน่ะสิ ร้านสายถักคือร้านไหนงานดีมาก อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เครื่องนี้นะครับ การ์ดจอถ้ามาเดิมๆเนี่ย มันจะได้แรงขุดใบละ 87 นะครับ แต่ ถ้าเรา overclock แล้วนะครับ มันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 97 นี่ 97 95 97 นะครับผม แล้วก็เย็นด้วยนะครับ นี่ก็อันนี้ผมปรับรอบพัดลมไว้ อันนี้คือเป็นค่าเดิมๆนะครับ ใครจะ overclock ก็ไปปรับแต่งเอา ซึ่งอันนี้ผมก็ใช้พวกค่า preset ที่เขามีมาให้เน้นง่ายๆนะครับผม แล้วก็เซตรอบพัดลมจบปาบเข้าให้ Turn off LED สำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากเปิดไฟ RGB ของตัวการ์ดก็สามารถปิดได้นะครับผม นี่ก็ปึ้งเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมรีวิวให้ดูแล้ว แรงขุดอยู่ประมาณ 485 ถ้า OCDD 500 น่าจะมีให้เห็นสำหรับเครื่องนี้นะครับ ถ้า OCDD ซึ่งอันนี้ผม ไม่ได้เค้น OC อะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูงานประกอบกันดีกว่านะครับ ต้องลงโซลาร์เซลล์แบบคุณบูมทลิตแล้ว จริงเหรอ คุณบูมทลิตก็ลงโซลาร์เซลล์แล้วเหรอ ผมก็ลงเหมือนกันนะครับแต่ผมลงแค่ 5,000 วัตต์ครับ หลังคาบ้านไม่เพียงพอ ติดอีกฝั่งหนึ่งก็พอได้ แต่ผมกลัวหลังคาถล่มใส่บ้านนะครับ ถ้าติดอีกฝั่งหนึ่งเป็น 10,000 วัตต์เนี่ย น่าจะผลิตได้วันละ 50 หน่วยแบบยิ้มๆเลยแหละเนาะ 50 หน่วยยิ้มๆ โอ้โห อยากได้มาก ถ้าไฟบ้านดับทำไง จริงๆ rig พวกนี้นะครับ ค่อนข้างฉลาดอย่างหนึ่ง คือ เราไม่ต้องมาคอยนั่งเซตนั่งอะไรนะครับ ที่ร้านเขาจะเซตให้หมดเลย ซึ่งอันนี้ผมได้รับมาผมก็รู้เลยว่า ร้านนี้ค่อนข้างใส่ใจเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเซต BIOS ให้สำหรับลูกค้านะครับ ถ้าไฟดับไฟตก แล้วพอไฟมันเปิดติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะทำการ run แล้วก็เปิดเครื่องต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจำลองไฟดับนะครับ ปรับ ปิดเครื่องเลยครับโอ้ยไฟผมดับไปด้วย อันนี้คือสมมุติว่าไฟตกไปแล้วนะครับ ไฟตกไปค่อนข้างนานเลย ตกปุ๊บและติดปั๊บเนี่ยเป็นเรื่องปกติคอมหลายๆเครื่องมันจะทำงานต่อได้นะครับ แต่ถ้าสมมติคอมดับไปนานๆ แล้วไฟมาเนี่ยมันจะเปิดไม่ติดโดยปกตินะครับ มันต้องเซตใน BIOS ว่าถ้าไฟ AC loss แล้วถ้ามันกลับมาเนี่ยให้เครื่องมันเปิดติด ซึ่งร้านเซตให้เรียบร้อย ผมลองเปิดไฟปั๊บ โอ้โห สว่างคาตาเลย เครื่องเปิดทันทีนะครับ เครื่องเปิดทันที แล้วก็ถ้าสมมุติคุณใช้พวก Simple Mining หรือ Having OS นะครับ มันจะทำการขุด auto แบบอัตโนมัติ อย่างตอนนี้พัดลมหยุดหมุนอยู่ มันกำลัง reboot ระบบเปิดเครื่องอยู่นะครับ ก็เพียงแค่รอ เดี๋ยวมันก็จะ reboot กลับมา อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ไปขุด กล้วยในสวนดีกว่า 3090 ยังมีของไหมอันนี้ใครอยากรู้ลองสอบถามร้านค้ากันเอาเองนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับสายถักสวยเกิน 3090 ตอนนี้ยังมีของไหมไม่มั่นใจ ทันไลฟ์พี่นพนะครับผมถ้าอายุไม่ถึงสมัคร Bitkub โดยใช้บัตรประชาชนผู้ปกครองแต่ใช้บัญชีเราได้หรือเปล่าครับ อายุไม่ถึง 18 ผมแนะนำว่าให้พ่อแม่สมัครให้เลยดีกว่า ไปคุยเหตุผลกับท่านง่ายกว่านะครับ เพราะว่าการสมัคร Bitkub เนี่ยมัน เรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่น่ามีอะไร นะ เพราะมันเป็นแค่แอปเหมือนกับ wallet ตังแล้วก็อะไรต่างๆ มันกู้เงินอะไรไม่ได้นะครับผมลองคุยกับแม่ดีกว่าครับ ใช้มือไหนปิดอ่ะ ใช้เท้าครับ ใช้มือที่3นะครับ ใช้เท้าพอดีรางปลั๊กอยู่ข้างล่างนี่ครับ เนี่ยคือร้านเซ็ตมาให้นะครับ ตอนนี้ขุดแล้วครับ auto หมดเลย อันนี้ข้อดีสำหรับพวก OS พิเศษไม่ว่าจะเป็นพวก Simple Mining Having OS นะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้ Having OS นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การเซต ถ้าร้านไหนไม่ได้เซตให้ มันก็จะไม่ run auto แบบนี้นะครับ ต้องสร้างห้องขุดแบบ SPD แล้วครับ 4,400 ใบครับ สุดยอดมากครับ ตัว170,000ขุดได้ประมาณวันละเท่าไหร่ครับ เอางี้ผมตีให้ง่ายๆนะครับ แรงขุด 1,000 MH เอาแบบจริงๆที่ผมได้เลยนะครับ แรงขุด 1,000 MH เนี่ย ได้ตอนนี้วันละประมาณ 80 ดอลลาร์ครับ แรงขุด 1 กิกหรือว่า 1,000 MH ได้วันละ 80 ดอลลาร์ครับ ถ้าหารออกไปก็จะเหลือวันละ 40 ดอลลาร์ ราคามันแกว่ง บางครั้งวันไหนดีๆ ก็ได้ 100 ดอลลาร์ วันไหนไม่ดีก็เหลือ 80 ดอลลาร์ แต่ส่วนมากจะ stable ประมาณ 80 ดอลลาร์ ดังนั้นผมจะตีต่ำๆไว้ที่ 80 ดอลลาร์นะครับ 80 ดอลลาร์ ถ้าแรงขุด 500 ก็คือเหลือ 40 ดอลลาร์ ถ้าแรงขุด 250 เหลือ 20 ดอลลาร์ 326 600 นะครับ คนถามว่าเซ็ต170,000ขุดได้ประมาณวันละกี่บาทนะครับ เซ็ต170,000นะครับผมเขาบอกว่าเขาจะมีแรงขุดเท่าไหร่อ่ะ150 mH รายได้เฉลี่ย 10,000 บาทต่อเดือน ค่าไฟเฉลี่ย 1,000 1,200 ก็ตามที่เขาบอกประมาณนั้นนะครับ ก็ลองคำนวณดูแล้วกัน 250 mH ได้ 20 ดอล2 20 ดอล20 ดอลคูณ 30 แล้วก็คูณ 33 อีกทีหนึ่ง19,800ก็ตามที่เขาคำนวณเลย รายได้เฉลี่ยประมาณ 11,000นะครับ ก็ 17 เดือนคืนทุน มันไม่ได้เอาจริง ๆ ที่หลาย ๆ คนชอบพูดว่า 17 เดือนคืนทุน 10 เดือนคืนทุนจริง ๆ ผมอยากจะบอกว่า มันคืนทุนเร็วกว่านั้นนะ เช่น อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างร้านนะ ผมพูดก่อน เดี๋ยวจะมาหาว่าผมอวยนักขุด ผมอวยคนขุดนะครับ ผมทำตัวทุกอย่างเป็นกลางทั้ง เรียกว่าคอนเทนต์รีวิวก็รีวิวคอนเทนต์ mining ก็ mining และผมก็บอกทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียไปศึกษาเอานะครับ ซึ่งเครื่องนี้สมมุติ 550,000 ถ้าเราคำนวณดิบๆ อยากได้เครื่องนี้ฟรีต้องขุดประมาณ 14 เดือนคิดจากราคาวันนี้ ราคาอาจจะมีคืนทุนเร็วขึ้นคืนทุนช้าลง แต่ถ้าให้พูดในมุมมองคืนทุนเนี่ย ผมมองว่าประมาณ 9 เดือน ก็น่าจะคืนทุนแล้วนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ 9 เดือนก็น่าจะคืนทุน เพราะว่าถ้า 9 เดือนแล้วเราเลิกขุด เราเอาเครื่องนี้ไปขายต่อ มันก็ได้ทุนส่วนต่างที่เหลือกลับคืนมานะครับ แต่การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับ รอบนี้ถ้าใครขุดตั้งแต่ตอนเดือนมกราที่ผมแนะนำไปตั้งแต่ช่วงนู้นที่ราคาแม่งพุ่งๆ ตอนนี้ก็น่าจะคืนทุนกันทุกคนแล้วนะครับ ผมก็ ส่วนตัวผมก็มีแรงขุดแค่1กิกผมก็ไม่กล้าลงทุนเยอะเหมือนกัน กลัวนะครับ กลัว มา เดี๋ยวเรามาดูงานประกอบกันดีกว่าครับสำหรับเครื่องนี้งานประกอบเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า แอบชอบใจสำหรับงานประกอบร้านนี้ เพราะว่าประกอบสวยจริง ๆ นะครับ ตัวเครื่องนี้คือเขาทำพ่นสีขาวเลย อันนี้ผมว่าเขาน่าจะสั่ง custom พิเศษนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาสั่ง custom มาหรือเปล่านะครับ ก็อย่างแรกเลยเรื่องของการเก็บสายไฟแล้วกัน อันนี้ชื่นชม เฉพาะชุดสายตัวเนี้ย เก็บได้สวยมากๆ จัดเรียงเป็นระเบียบนะครับผม แล้วก็เขามีการทำตัว cable tie ตีแบบตีเส้นคู่นะครับ power supply 2 ลูกด้วยกัน ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าจริงๆ ถ้าวางพัดลมกลับด้านจะระบายความร้อนดีกว่านะครับ อันนี้ถือว่าผมแนะนำร้านละกันนะครับ ทางอะไรนะชื่อร้าน TertiumIT นะครับ ผมแนะนำกลับหัว power supply ให้เป็นวางคว่ำรับรอง the best เลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย การขุดบางทีโอกาสมีจิ้งจกมีอะไรต่างๆ หล่นลงไปได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการระบายความร้อน power supply วางคว่ำระบายความร้อนดีกว่านะครับ แล้วก็การใส่ใจการประกอบอย่างที่ 2 คือนี่ครับ ซูมนี่แล้วกัน อันนี้น่าจะมองเห็นง่ายกว่า เขาไม่ได้เอาตัว power supply วางไปที่ตัวเหล็กแท่นอะคริลิก เอ้ย ไม่ได้วางตัว power supply ไปที่ตัว เรียกว่าอะไรอะ ตัวแท่นอลูมิเนียมเลยนะครับ เขามีการตัดแผ่นอะคริลิก วางรองไว้1ชั้น เพื่ออะไรรู้ป่ะ ปัญหาเนี้ยผมเข้าใจครับ คือผมขุดเองใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้สนใจหรอก เพราะว่า power supply ผมได้มาฟรี มันไม่มีประกัน แต่ตัวนี้ power supply พวกนี้มีประกันนะครับ เขามีการเอาวางรองไว้เพื่อไม่ให้ power supply เป็นรอยครับ ไม่งั้นถ้าโดนเหล็กสีนานๆเป็นรอยนะครับ โดนเหล็กสีนานๆเป็นรอยนะครับ ก็ อันนี้ถือว่าดีนะครับ ต่อมาครับ ด้านบนในส่วนของแท่นวางการ์ดจอ นี่ครับ มีการทำแผ่นอะคริลิกแผ่นใหญ่เลยนะครับ นี่มีการทำอะคริลิกแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ ใช้คำว่าแผ่นใหญ่เลย ในการรองสะท้อนแสงน่าจะเห็นกำลังดีนะครับ เนี่ยในส่วนของแผ่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอานิ้วผมมาให้ช่วยโฟกัสแล้วกัน เวบ เวบ โฟกัสนิ้วครับ เล่นเกมจิ้มนะครับ ไม่ได้ ช่างมันแล้วกัน ก็เอาว่ามีการทำแผ่นอะคริลิกรองอย่างดีนะครับผม ตัวนี้แล้วก็เรื่องของการจัดเก็บสายไฟ สวยสัสๆใช้เมนบอร์ดอะไรครับ ตัวนี้เป็น Z270A นะครับ ASUS Z270A นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ สวยงามฉงนไงนะครับฉงนไงเลย ชื่อร้านอะไรครับ TertiumIT นะครับ ใครอะไรนะ เทอร์เทมทำไมผมชอบอ่านเตียตั้มวะ TertiumIT ผมขอโทษด้วย TertiumIT TertiumIT อ่านเป็นเทียตั้ม IT ตลอดเลย TertiumIT คุณนบต้องจัดบ้างแล้ว 550,000 ถ้าเขาแบบจัดราคาพิเศษสัก 400,000 ก็น่าจะซื้ออยู่นะครับ 550,000 เนี่ย ตีมูลค่านะ การ์ดจอใบละแสน 5ใบ 500,000 อีก 50,000 คือส่วนประกอบนะครับ สายถัก 10,000 power supply 2 ลูก 10,000 520,000 แล้ว เมนบอร์ด CPU RAM น่าจะมี 10,000 530,000 แล้วนะครับ โครงอีกนู่นนี่นั่น blah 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 ค่าแรงค่าประกอบ ค่า service ค่าบริการหลังการขาย เพราะผมบอกก่อนนะครับว่า rig พวกนี้ขายไปบางครั้งมันไม่ใช่ทีเดียวจบ เครื่องพวกนี้บางทีอาจจะมีปัญหานะครับ เขาต้องเก็บเหมือนกับค่า service เอาไว้ การที่ไม่มีความรู้ซื้อร้านพวกนี้ขุดมันก็ดีเหมือนกันตรงที่ถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็มีเรื่องของ service บริการนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนี้เขามีรับฝาก rig ด้วย ถ้าใครแบบซื้อแล้วไม่มีที่วาง rig ก็ไปวาง rig กับเขาได้ เขามีที่รับฝากนะครับผมต่อ SSD ขุดเชียร์ กี่วันคืนทุน 14 เดือนนับจากวันนี้นะครับ ราคาณวันที่ 16 เดือน 9 ปี 2021 กับราคา ETH ประมาณ 116,000 บาทนะครับ โอ้โห ราคาจำเป๊ะจังวะ ดูแทบทุกวัน ขุดเหรียญด้วย SSD ฮาร์ดดิสก์เป็นไงครับ คุ้มไหมตอนนี้ว่าไม่คุ้มแล้วนะครับ อ่านว่า TertiumIT ใช่ครับ TertiumIT TertiumIT นะครับ ก็เอาว่าประมาณนี้แล้วกัน ผมมารีวิวคร่าวๆให้ดูงานประกอบ ให้ดูเรื่องของความสวยงาม แล้วก็ให้ดูเรื่องของการเก็บ ใครสนใจอยากจะซื้อเครื่อง ขุดเหรียญ ETH ขุดริกหรือที่เรียกกันติดปากว่าขุด Bitcoin ติดต่อที่ร้านเอานะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู เบอร์โทรศัพท์กับชื่อร้านอีกหนึ่งรอบนะครับหรือรายละเอียดผมทิ้งไว้ใน description แล้ว หลายๆคนถามมาเยอะมากผมตอบไม่ไหวแล้วใน inbox เลยรับมาแล้วก็หาลายแทงร้านมาให้เลยจบนะครับเพราะเวลาผมทำสอนขุดเหรียญสอนวิธีประกอบริก ก็จะมีลูกเพจทักมาถาม ประกอบยังไงพี่รับประกอบไหมมีขายไหมซื้ออะไรไหมหรือแม้แต่กระทั่ง อยากจะให้ผมขายริกแต่ส่วนตัวผมพูดไปแล้วว่าผมไม่ได้รับประกอบอะไรทั้งสิ้นนะครับดังนั้นวันนี้ผมมาลายแทงใครที่อยากจะขุดลองปรึกษาร้านเอาดูนะครับ 0989874511 ตามนี้นะครับ
4551
4551 451 4551 นะครับผมโอเคผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนะครับแต่เป็นว่าดูงานประกอบแล้วผมก็ลองขุดแล้วจริงๆไม่ได้ลองขุดแค่20นาทีหรอกลองตั้งแต่บ่าย 3อ่ะ แรงจริงก็ตามนั้นนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับรายละเอียดใต้ description ครับ